บรรยากาศอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนะ กับพันธุ์อีสาน FC ครับวันนี้มาให้พ่อตา เรายามรอบไม่ดูครับนะครับ ว่าสิได้หลายบ่ครับนะ ยามปลาบืนครับยามปลาบืนนะป่าน้าเพิ่นครับบืนเข้ามาน้าเฮาครับเขาต้องดักเอาอย่างที่ครับ นะครับได้หลายบ่ครับพูดนะ ป่าหลายครับโอ้ครับหมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้วบัดนี้พูดนะ นะครับ โอ้หมานอีหลีครับได้ฮอตเอียนครับเอียนคืองูอ่ะพ่อ
นี่นะ
<laughs> แล้วครับ เอียนคืองูโตไงนะครับ มาพูดนะ ครับยามปลาบืนครับเอียนเหรอพ่อ เอียนหรืออะไร เอ้าแม่นเอียนบ่เอียนตัวนี้พ่อเฮ้ยบ่แม่นเอาไปใส่พี่ เออปลาคอ โอ้ได้เอียนตัวหนึงบ่เรื่องโอ้โหป่าครับ
เอาบ่นี่เอาไปกินบ่
เอาไปกันได้ตัวพ่อ ตอนเที่ยงเนาะ นะครับยามรอบ นะฮะ ยามปลาบืนครับ โอ้มีแต่ปลาเข็ง นี่ครับนะยามรอบ <laughs> รอบคุณพ่อตา ทางพุ่นยังเป็นเข่าผมพูดว่าทางพุ่นนะพุ่น
หมดแล้วบ่แนวดักมัน
แม่นบ่ นะครับเบิ่งปลาครับเดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับ โอ้โหครับ
เนี่ยมัน
ว่าเป็นเอียนครับดูปลาเข็ง
ขาด มันขาดแบบเนี้ยมัน บ่มัดรัด
ปลาเข็งปลาคอครับปลาสลิดนะครับ เพื่อเอาไปทำกับข้าวเที่ยงนะครับ นะ อีสานบ่อึดอยู่อึดกินครับกับพันอีสานชาแนล FC ครับพ่อมีน้อง <laughs> จับให้พ่อมา โอ้เรียบร้อย ครับ ลงนี้ เรียบร้อยครับ หนึ่งถุงหิ้วครับ ปกติได้ก็เอาไปปล่อยลงสายพ่อว่า อันนี้เอาไปกินก่อนครับ <laughs> มื้อนี้ ใหญ่ทองหมกหม้อ ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไหนครับ ปลางามครับปลางามมีแต่ปลาเข็งครับปนกระแซบครับ ปนกระแซบ ต้มปนกระแซบครับปลาเข็งเลือไป ตากแดดทอดนะครับนี่ยามรอบ ครับพันธุ์อีสานชาแนล FC ครับ ยามอยู่ตรงน้าเจ้าของเนี่ยนะครับนะ ฮะอำเภอชุมพวงบ้านโคกเพชรอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา เขากำลังได้เกี่ยวแล้วพ่อแม่พี่น้องฟังนี้เพิ่นอีเกี่ยวมื้อนี้ตัวนี้พ่อ ให้ลกลุงบิดมาฟังนี้ก็อีเกี่ยวมื้อนี้ครับแล้วมื้ออื่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิแปลนปานใด เดี๋ยวว่าสิ สักพักนึงไปชาร์จแบตแล้วมาย่างตามหลังรถเกี่ยวเพิ่นอยู่ ลงบ่ได้อีกนะเพิ่น <laughs> มาเบิ่งการใส่รอบต่อครับ นะคลิปนี้บ่ได้ตัดเลยเด้อครับเด้อ นะบรรยากาศสดๆพูดนะเสียงป่า เสียงป่าอย่างพ่อ มันบืนบ่
โอ้ปลามันสวบกินเหยื่อมันแหล้ว
โอ้ป่าครับ ถ้าเบิ่งตอนเกี่ยวครับเดี๋ยวผมมาถ่ายเบิ่งเด้อมาเก็บป่า นะฮะนี่ ใส่ไว้คือเก่าครับ พยายามรอบ ให้พ่อตาใส่ไว้เหมือนเดิม ปลาลายครับปลาสลิดจังมาใส่พ่อเขาบ่ได้เลี้ยงบ่แม่นบ่มันออกมาจากสาเพิ่นบ่
จักมันสิมา จั่งใด
ปลาสลิดปกติสุปีบ่มีนะครับเด้อแต่ปีนี้ปลาสลิดมาหลาย นี่ โอ้ หมกหม้อปกติก็ปล่อยลงสาแล้วนะครับปกติก็ปล่อยลงสาแต่มื้อนี้ บ่มีกับข้าวครับ <laughs> โอ้ยอยู่ทงไอ้ที่ยามรอบตอนแรกยังไม่ได้ไปยามทางพุ่นเลยครับ มื้อนั้นมายามทางพี่ประมาณทางพุ่นหมานทางพี่ประมาณ นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นกับมาเบิ่งอีกก็เต็มอีกอันเนี้ยคือเก่าครับ เดี๋ยวเพิ่นเกี่ยวเข่าแห้งปลาแห้งสิเข่ามาบ่ล่ะพ่อ เพิ่นเหยียบมันสิบ่เป็นแองอยู่พุ่นบ่ นี่แหละ เกี่ยวเนี่ย
ว่าถ้าน้ำมันไหลผ่าน
มันก็เข้ามาคือเก่า
มานำน้ำ
นะครับเนาะ เอาครับพ่อแม่พี่น้อง กับบรรยากาศ ทุ่งนานะครับโอ้โหต้นไม้ต้นนี้ครับเป็นอนุรักษ์ไว้ยางใหญ่เลยครับยางนา นะครับ โอ้นะ โอ้นะครับ ใหญ่อีหลี นะครับนะ สุดยอด นะครับอีสานบ้านเฮา ที่ใส่บ่อึดอยู่อึดกินหรอกครับปะ เมื่อบ้านพูดนะยังสวบตามอยู่มันกำลังสิลงป่าหลายครับถ้าเบิ่งได้ครับเดี๋ยวผมมาย่างเก็บ ตามดากรถเกี่ยว เดี๋ยวมาตามดากรถเกี่ยวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่าสิได้ป่าหลายปานใด นะฮะปีนี้ปูกับอืดป่ากับอืดสุปีมันแรงนะครับนะ สุปีมันแรงแต่นาตรงนี้บ่ค่อยแรงกับหมูดอกแต่เจ้าก็ นะครับปูป่านาน้ำก็บ่ค่อยมี แต่ปีนี้นี่อุดมสมบูรณ์ครับ นี่ นะข้าวที่ได้เกี่ยวแล้วครับอันนี้ข้าวเจ้า ห่วงกัน เป็นอย่างนี้พ่อ ครับเอ้า ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเขาก็ สิได้ไปเฮ็ดกับข้าว นะครับ ได้อยู่ได้กินนี่ตรงป่า ตรงป่าในตำนาน <laughs> เอา นะครับพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สั้นๆก่อนเนาะนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ อันนี้ก็เพิ่นเลี้ยงป่าบ่อป่าเพิ่นบ่ให้ป่าออก นะเรียกป่านิ้นป่าอย่าง นะอันนี้ป่าเลี้ยงครับนี่ป่าเลี้ยงเนี่ยแต่อันนั้นป่านาครับนะเพิ่นก็เลี้ยงทั้งปลาดุกป่า ตะเพียนป่านิ้นป่าอย่างครับแต่ ของเขาเลี้ยงป่านา นะครับนี่โอ้โหบรรยากาศ <laughs> นะครับ อีสานบ้านเฮาครับ โอ้ สวยงามนะ พ้อกันคลิปหน้าครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ